อันนังปานังวัฏถังญาณังมาลากันตังวิเลเสียง เสยาวัสุถังปดีไปยังทานวัตถุอิเมทสะ ในการให้ ตั้งแต่ให้ข้าวให้น้ำให้โภชนะอาหาร ที่เราให้ทานกันอยู่ทุกวันนี้นะ ที่จะต้องเป็นไป ให้พวกเราได้อาศัยสืบไปหมู่นะไป ปรภพเบื้องหน้า ก็ต้องทาน เสียสละจาคะ อยู่อย่างนี้ตลอดที่เป็นว่า ที่ทานบารมีสั่งสมบุญกุศล ให้ข้าวให้น้ำ ให้ยวดจานพาหนะ ให้ผ้าให้ผ่อนจีวร ผ้าจีวรบิณฑบาตอะไรก็ให้ไปอาหาร ยังไงมีทุกวันทุกวัน ถวายทุกวันทุกวัน ก็เป็นบุญเป็นกุศลไว้ แต่ว่าพวกเราท่านทั้งหลาย ส่วนมากก็ บางคนนะเนาะ บอกโอ้ ไม่มีแล้วจะเอาอะไรไปทาน บางที มีถ้ามีศรัทธาแล้วสำคัญมันต้องไม่มีศรัทธา อย่างทานข้าวทานน้ำเนี่ยมี ทำไมไม่มีข้าว มีข้าวมีน้ำทำบุญทำทานได้ มีทุกคนทุกท่านก็อยู่ได้กินได้อยู่ พวกเราอยู่กันตลอดมาอาศัยมีข้าวมีน้ำมีผ้ามีผ่อนถวายทาน การผสมพรรษาถวาย ผ้าอาบน้ำฝนจีวรจีวรพาวายไป มีการถวายยวดยานพาหนะ แต่ยุคนี้สมัยนี้โอ้ถวาย <laughs> ถวายมากจริงๆแหละ ไม่ใช่ถวายแบบค่ารถค่านั่นเฉยๆนะซื้อรถนั่นนะให้ด้วย อย่างวัดนี้ก็มีคนถวาย หลายคันเลยนะ บางวัดมีเป็นสิบสิบคันอย่างนั้น นั่นแหละยวดยานพาหนะถวาย ดอกไม้ของหอมโอ้ทำบุญทุกวันบูชา นี่เรียกว่าเป็นการให้ทาน ในวัตถุทาน10 ประการ ที่พวกเราทำทานอยู่ทุกวันทำถวายทาน ทุกวัน นี่แหละเป็นนิสัยการให้ทานเป็นนิสัย ใจเราก็ไม่มีแล้วทีนี้ไอ้ตัวตนีมันหายไปเลยเอาชนะมันได้ละ แต่ก่อนเนี่ยโอ้ไม่ได้ <laughs> ทานไม่ได้ โอ้ทานกลัวหมด กลัวเราจะอดกลัวเราจะลำบาก แต่นี่ตอนนี้มันมี ความพอใจแหละการให้เสียสละจาคะบริจาคทำทาน โอ้เต็มที่เลย ไม่ได้ห่วงไม่ได้หวงไม่ได้มีอะไร มี ทานขนาดหนัก แต่ว่าบางคน ศรัทธาแรงกล้าถึงขนาดว่าเอาละ อยากรู้ ไม่ใช่ว่ายุคก่อนด้วยยุคนี้แหละยุคสมัยนี้แหละ ท่านทานอวัยวะ เลยทำบุญโดยยุคนี้สมัยนี้ยิ่ง โรงพยาบาลก็เขาก็ต้องการให้คนทำบุญ ดวงตาบ้างหรือจะเอาอะไรไปทานยก น่าได้หมดเลย นี่ก็มีการให้ทาน เรียกว่าเป็นอาจารย์หมอเป็นอาจารย์ใหญ่อะไรแล้วแต่จะเรียกเอาไปให้พวก เรียนหมอเรียนแพทย์เป็นอาจารย์หมอ เอาไป เขาก็ต้องมีการเรียนจาก ธาตุขันธ์บน ของจริงนี่แหละของจริงก็คือตัวเรานี่แหละ เอาไป ดูเส้นเอ็นตรงนั้นเส้น โอ้ ฝ่ายจะชำนิชำนาญไปเป็น หมอเก่งได้ไม่ใช่ธรรมดา เรียน ผ่าตัดเรียนนั่นเรียนนี่ทำ แล้วก็มีคนบริจาคอย่างนี้แหละศพร่างกายธาตุขันธ์นี่แหละไป ให้โรงพยาบาล เสียสละขนาดนั้น แต่ก็มีบางท่านบางคนนะ ให้ทาน อวัยวะแบบ ไตนี่ธรรมดามันจะมียังไงก็ไม่รู้นะไม่ได้เรียนหมอ แต่เขาก็ยังเอาไตทานกันได้ บริจาคไตเอาออกมาแล้วก็ไปให้คนที่เขาไต มัน เสื่อมแล้วตายแล้วเอาไปใส่เข้าไปโอ้ต่ออายุยืนยาวได้ อย่างที่ไตลูกอย่างเงี้ย หรือว่าไตที่เป็นพี่เป็นน้องกันเอา ดูแล้วได้กันเอาแบ่งให้กันคนละข้างเหมือนกัน นี่อาตมาก็เห็นนี่แหละ ขนาดอีกคนหนึ่งโอ้ยชีวิต คิดว่าไม่รอดอยู่แล้วแหละแต่พอได้ไตหาย พ่อได้อยู่ลูกสาวลูกสาวให้เลย โอ้เก่งคนนี้เก่งมากๆเลยนะให้พ่อไปข้างหนึ่งตัวเองก็เอาไว้ข้างหนึ่งนะดูเลย จิตมันเก่งมาก โอ้หลวงพ่อขันตีไม่กล้าเลยกลัว แต่ไม่ยอมเลยบอกไม่กล้า โอ้ขนาดนั้นใจ ยอมให้พ่อ ผ่าตัดเอา แบ่งให้ นี่เนี่ยเห็นเลยที่มาวัดเรานี่นะมาอยู่เรื่อยๆปฏิบัติธรรมบำเพ็ญ นี่เขาก็เชื่อบุญ ว่าให้ มันได้อานิสงส์จริง ได้มีความสุขจริง นี่แหละสดๆร้อนๆเลยแหละให้กันไปอย่างนี้เลยโอ้นี่ทาน นี่พูดถึงเรื่องทานจริงๆนี่โอ้ทานอวัยวะตัวเองได้เลย เป็นการให้ทาน เป็น จะว่าเป็น <laughs> ปรมัตถทานหรือว่าทาน ไปหลวงพ่อก็โอ้คิดว่านะยังโอ้ไม่กล้าให้ ไม่กล้าให้ กว่าจะนั่นได้ อย่างให้เลือดให้อะไรอย่างเงี้ยพอจะให้เอาไป เคยให้เลือดให้อะไรเอาไป ให้ทีละเยอะๆเลย ตอนไปอยู่โรงพยาบาล ทางโน้นน่ะ พอดี มีคนป่วยหนักๆพระเณรนี่นะ ถ้าไม่ได้เลือดช่วยกันเอ้า คงไม่รอดหลวงพ่อ ก็ต้องมีกรุ๊ปเดียวกันด้วยอย่างนั้นอย่างนี้เอาได้เลยเอาไป จะเอาเท่าไหร่เอาโยนไป ก็เนี่ยเคยบริจาคอย่างนั้นนะทำบุญให้ทาน อานิสงส์ เสียสละ เลือด แต่บางรายทีนี้ ที่ว่า โอ้ ใจเด็ดเหมือนกัน กล้าให้กับ <laughs> ยอมรับเลยว่าโอ้ กล้าเอาไตไปให้ แต่ว่ามันก็เป็นพ่อเนาะพ่อมันนะ ที่ลูกตำรวจที่มาวัดบ่อยๆอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้อยู่ในห้องสอนมัน ก็ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ลูกก็เป็นตำรวจพ่อก็เป็นตำรวจเอาให้กัน เลือด แม่นี่นะ มันก็ เก่ง ไม่กลัวเลย ในการให้ แต่เราทุกวันนี้ประตู ไม่พูดถึงว่าอวัยวะเลยล่ะ บางคนเขาก็เดือดร้อนมา ไม่มีข้าวขอข้าวกินหน่อยอย่างเงี้ยยังเหนียวเราไม่อยากให้อีก ขนาดนั้นนะถ้าคนที่ว่าไม่เคยมีนิสัยการให้ทาน แต่ถ้าเราเสียสละบ่อยๆนิสัย เป็นคนที่ไม่ตระหนี่เหนียวแน่น โอ้ยสบายเลยให้แจก ดีใจไม่มีกันว่า จะหวงแหนสมบัติอะไรก็เอา มีก็แบ่งก็ปันเนี่ยที่ว่าทำไม พระศาสนา มีการสอนขึ้นต้นเลยแหละทานังเทติสีลังลักติภาวนานังภเวตวาเอกจังมุกังกจติสอนเริ่มต้นก็ให้ทานเสียสละจาคะบริจาค ทุกท่านคิดว่าเอ๊ะทำไมทานสำคัญยังไงสำคัญมากๆเลยแหละ เสียสละจาคะบริจาคทำบุญให้ทาน ถ้าคนตนี จะเข้าวัดก็เข้าไม่ได้นะโอ้ไม่ได้ นั่งอยู่บ้านบางทีหนูหน้าบ้านไม่ได้กลัวคนมาขออีก กลัวพระจะเดินหน้าบ้านนี่ กลัวจะพระมาขอบิณฑบาตอีกแล้วนั่นอันนี้ไม่ได้อีกไล่พระอีก อาตมานี่ยังเคยโดนเขาไล่เหมือนกัน โอ้ที่นี่ไม่ได้ท่านไปไม่ได้โอ้ห้ามไปทางโน้นไปทางโน้นทางนี้ไม่ใส่บาตร ว่าเคยมีเอาแล้วจะให้ไปทางไหน ท่านก็ไปทางโน้นอะไม่ต้องมาทางนี้ ไล่ออกบ้านไปเลยนะ โอ้นี่ชีวิตมานะเคยเป็นมาแล้วนะ แต่ว่าเอาก็เดินหน้าก้มหน้าก้มตา เดินไปแล้วโอ้ยโลกบ้านโลกเมืองไม่ได้ข้าวสักปัดก็มี เคยไป กับท่านวีท่านคานกับท่าน หลายองค์5-6 องค์ไปด้วยกัน โอ้ตายแล้ววันนี้พาลูกศิษย์อดอยากแล้วคิดนะอาตมาก็คิดตาย อดแน่วันนี้ไม่มีใครไม่ได้กินข้าวแล้ว ก้มหน้าก้มตาภาวนาพุทโธไป ไปพักอยู่ในป่าก็เอาพักกัน บังเอิญเนี่ย มันมีลูกศิษย์ อยู่แถวๆนั่นนะเขา ไม่รู้เขาก็มีที่อยู่ตรงนั้นเหมือนกันแต่ เขาอยากมาดู ที่ไร่ที่สวนเขา มองเห็นเอ๊ะตรงนั้นทำไมมีผ้าเหลืองเต็มหมด ไปพักอยู่ในถ้ำใกล้ๆสวนเขา ใกล้ๆที่เขา เขาก็เลยขึ้นไปดูบอกอ้าว แล้วมาจากที่ไหนเนี่ยโน่นมาจากอีสานนั่นแหละ ไปบิณฑบาตแล้วก็ไม่ได้ข้าวสักก้อนนะไม่นั่นเขาก็นิมนต์นะทีนี้นิมนต์นิมนต์ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่นบ้านโยมอยู่ตรงนี้นะ บ้านไม่มีใครอยู่หรอก นิมนต์ไปขึ้นทางนั้น พอจะจัดโน่นจัดนี่โอ้โหเท่านี้นะ แม่รอดแล้วเที่ยวเดียว เจอ ญาติโยมที่เป็นพุทธนั่นแหละมาพอดีที่เขาตรงนั้นนะแต่เราไม่กล้าไปพักที่บ้านเขาหรอก เขาก็นิมนต์ให้ลงมา ได้มาพักที่นั่นแล้วก็ได้นิมนต์ให้ ทำบุญตักบาตรจังหันที่นั่นเลยสบาย แล้วก็บางทีเนี่ยถึงเห็นว่าโอ้การให้ทานการทำบุญ ถึงที่คับขันที่ลำบากที่ว่า วันนี้นะแน่นอนนะอดอยากไม่ได้มีแล้ว ไม่ได้เลยสักวันนะอดแน่นอนแล้วคิดนะ ตายแน่ ก็ไม่ตายเลยเห็นอานิสงส์เลยนะวันนั้น พา หมู่คณะรอดได้